โอเคก็ก ราบสวัสดีนะผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP แล้วใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยก็กลับมาเจออีกแล้วนะครับผมเป็นไงผมเหมือนโกโจซาโตรุหรือยังนะฮะวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาอัป
และใครที่หาเว็บเติมเกมให้เทพต้องขั้นเทพเลยเติมถูกเข้าไวไม่เกิน หนึ่ง นาทีส่งของขวัญก็ได้ตอนนี้มีโค้ดเรดบูด้วย เติมได้แทบทุกเกมมีทั้งส่วนลดและโบนัสเติมให้เป็นเทพต้องขั้นเทพลิงก์ในคำอธิบายหรือพิมพ์หาใน Google ได้เลย
เกี่ยวกับ FreeFire X จูจูสึไคเซ็นนะครับผมหรือว่ามหาเวทผนึกมารนั่นเองแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาหลักนะผมก็ยังมีคนถามมาอยู่ว่าพี่เอฟพับไปไหนทำไมเป็นขั้นเทพทำไมเว็บเติมเป็นขั้นเทพนะผมก็ต้องบอกอันนี้บอกตรงๆเลยนะผมว่ากับที่เก่าเนี่ยหรือว่าเอฟพับเนี่ยเขาไม่ได้ต่ออ่าไม่ได้ต่อสัญญากับทางเรานะผมทางผมทาง Mark AP นั่นเองนะผมแต่ว่าก็ได้ทางขั้นเทพนะผมเว็บเติมขั้นเทพเนี่ยมาอ่าสนับสนุนผมแทนนะผมแทนอันเก่านั่นเองนะผมไม่มีอะไรมากเนาะแล้วก็คลิปที่ท่านผู้ชมเห็นไปข้างต้นนะผมที่เติมเนี่ยคือผมเติมเองนะผมใช้เองนะผมไม่ได้มีการแอดเครดิตจากเจ้าของแต่อย่างใดนะผมอันนี้ผมเติมเองเพราะว่าผมอยากลองนะครับอยากลองเติมเองก่อนที่จะมาบอกคนดูว่ามันดีจริงหรือเปล่านะครับผมซึ่งเติมแล้วเนี่ยมันก็เข้าไวจริงนะครับผมไม่เกินหนึ่งนาทีแล้วก็เว็บขั้นเทพเนี่ยเปิดมา แปดถึงเก้า ปีแล้วนะครับผมไม่เคยมีประวัติเพชรติดแดงและที่สำคัญที่ผมชอบของขั้นเทพเลยนะครับผมมีบริการเยอะมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเติมเกมอื่นคือเกมเนี่ยเยอะมากๆนะครับผมที่เติมได้เนี่ยก็คือเติมได้แบบว่าเยอะจริงๆนะครับผมมีทั้งโบนัสให้มีทั้งส่วนลดนะครับนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายแล้วก็ยังมีโค้ด Red Bull กับส่งของขวัญด้วยส่งของขวัญถูกมากนะครับผมบัตรเปลี่ยนชื่อ สี่สิบห้า บูทเท่านั้นนะครับผมก็ไปจัดกันได้นะครับผมลิงก์ในคำอธิบายสำหรับเว็บเติมขั้นเทพนั่นเองหรือว่าพิมพ์หาใน Google เลยก็ได้นะครับผมว่าขั้นเทพเติมเกมรักมาร์ครักขั้นเทพด้วยนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันก่อนเลยดีกว่าก่อนอื่นนะครับผมที่ถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับผมเกี่ยวกับชุดตำนานว่าจะมาวันไหนนะครับผมตัวนี้จะมาน่าจะกลางกลางเดือนนะผมกลางกลางเดือนไปถึงปลายปลายเดือนประมาณนี้นะครับผมสำหรับดินแดนแห่งความฝันชุด Dream Space ตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็ชุดเนี่ยน่าจะมาเป็นหอคอยนะครับหอคอยโทเค็นแล้วก็คือน่าจะหมดสักประมาณ สี่ถึงห้า เค Diamond ได้นะครับผมคิดว่านะถ้าแบบว่าดวงเกลือๆเลยนะครับผมนะก็คือตัวชุดเนี่ยคุ้มมากๆนะครับผมได้ทั้งท่าแปลงร่างนะครับผมสองร่างนะครับผมได้การ์ดได้ท่าเปิดตัว นะครับได้ท่าพันยาได้ท่าตกกระโดดข้ามหน้าต่างก็มีนะครับผมแล้วก็ได้ชุดมาอีกสองสีด้วยนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับผมสำหรับชุดตำนานใหม่ที่จะมาในช่วงกลางเดือนนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับอัปเดตเกี่ยวกับ Free Fire X มหาเวทผนึกมารนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับผมก็คือจะมาบอกว่าอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือจะเป็นเจ้าตัวชุดนั่นเองเนาะอย่างที่บอกว่ามันจะมีทั้งหมดเนี่ยห้าชุดด้วยกันนะครับผมซึ่งเราเนี่ยเดาไปสี่ชุดไม่ใช่เดาสิมันอยู่ในวิดีโอ teaser จริงๆของ Garena Free Fire แบบ Official เลยนั่นเองนะครับผมก็คือจะมีเป็นโกโจซาโตรุนะครับผมตัว bug ของของเรื่องนั่นเองนะครับผมก็คือมันจะเก่งไปไหนไม่รู้นะครับเก่งเกินมนุษย์มนานะมันเก่งเกินไปเก่งเกินไปจนต้องโดนผนึกนะครับผมด้วยอะไรนะอะไรสักอย่างนะครับโกคุมงเคียวหรืออะไรสักอย่างนี่แหละถ้าผมพูดผิดขออภัยด้วยนะผมก็เพิ่งดูไปแล้วผมก็ลืมแล้วด้วยนะครับเป็นตัวบั๊กของของเรื่องนะครับผมมันคือมันเก่งเกินไปนั่นเองนะมันเก่งมากๆเลยแล้วก็หลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบด้วยซึ่งชุดโกโจซาโตรุนะครับผมก็มีหลุดออกมาว่าจะมาในหอคอยโทเค็นนั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัว โกโจซาโตรุนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้โกโจมีทั้งแบบปิดตาแล้วก็แบบเปิดตานะครับผมเพราะว่าตาโกโจเนี่ยสวยมากๆนะครับผมเป็นตาสีฟ้าสวยแล้วก็เป็นขนตาสีขาวด้วยนะครับผมอยากให้ออกมาทั้งสองแบบสองฟอร์มจริงๆนะครับผมก็ต้องมารอดูกันว่ามันจะมีสองฟอร์มหรือเปล่านะครับผมสำหรับเซตโกโจซาโตรุนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นโนบาระคุกิซาคินะครับผมเป็นผู้ใช้คุณไสยที่แบบว่าใช้คุณไสยจริงๆนะครับผมมีทั้งหุ่นฟางมีทั้งตะปูนะครับผมเป็นคุณไสยที่เราแบบว่าคุ้นคุ้นเคยกันจริงๆอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมก็คือแบบ เวลาหน้าโหดนี้คือโหดมากๆเลยนะครับผมสำหรับคุกิซาคิโนบาระนั่นเองนะผมก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะผมตัวนี้ไม่ตู้แปดก็เป็นร้านมืดนะผมคิดว่านะแล้วก็ถัดไปนะผมจะเป็นในส่วนของเมงูมินะครับผมเมงูมิฟูชิงุโระนั่นเองนะครับผมก็น่าจะเป็น นักเรียนนะครับผมนักเรียนรุ่นเดียวกับยูจิหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะใช่นะครับผมเป็นผู้ใช้ชิกิงามินะครับผมก็จะใช้แบบว่าใช้เจ้าตัวสัตว์พวกนี้ออกมานะครับผมตอนแรกๆเราก็จะเห็นเป็นอะไรเป็นหมานะครับผมเป็นหมามีกบมีนกนะครับผมมีช้างมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมใช้เหมือนกับอะไรนะที่เป็นเพื่อนของเพื่อนของโกโจเป็นเกโทใช่ไหมใช้ใช้ตัวชิกิงามิเหมือนกันนะครับผมคนนี้น่าจะเป็นลูกของอ่าโทจิด้วยนะครับผมซึ่งผมเนี่ยชอบชอบโทจิมากๆนะครับผมถ้าโทจิมาแบบเป็นเป็นซีซั่นที่สองเป็นของตัวร้ายอะไรแบบนี้ผมมองว่าโอ้โหผมชอบมากๆนะครับผมนะก็นี่เนี่ยแหละนะครับผมเป็นชุดที่สามก็จะเป็นอ่าเมงูมิฟูชิงุโระนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็น่าจะมาเป็นตู้แปดหรือไม่ก็เจ้าตัวร้านมืดเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับเมงูมินั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นอิตาโรริยูจิหรือว่ายูจิอิตาโรรินั่นเองซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้บอกว่ามันเป็นตัวเอกหลายคนบอกว่ามันเป็นตัวประกอบนะครับผมมันไม่ใช่ตัวเอกนะครับผมตอนนี้ ก็มีหลุดมาแล้วนะครับผมว่าชุดที่ฟรีเนี่ยไม่ใช่โนบาระนะครับผมไม่ใช่เมงูมิแต่ว่าเป็นยูจิอิตาโดรินั่นเองนะครับผมทำไมถึงเป็นชุดฟรีเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราเดากันไว้ว่ามันจะเป็นชุดที่มีท่าแปลงร่างนะครับผมซึ่งท่าแปลงร่างเนี่ยจะถูกแยกนะครับผมจะถูกแยกออกจากอิตาโดริยูจิซึ่งอิตาโดริยูจิเนี่ยตอนนี้หลุดออกมาว่าเป็นชุดฟรีนะครับผมแล้วก็ชุดที่ห้าของเราก็คือ เรียวเมนสุคุนะนั่นเองนะครับผมมีการหลุดออกมาแล้วว่าชุดที่ห้าเนี่ยจะเป็นเรียวเมนสุคุนะนะครับผมมีทั้งฟอร์มใส่เสื้อแล้วก็ไม่ใส่นั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัวเรียวเมนสุคุนะนั่นเองก็เป็นร่างที่อยู่ในตัวของยูจิเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นตัวเอกกับโกโจสองคนเลยก็ว่าได้นะครับผมเจ้าตัวนี้นั่นเองเนาะอ่ะก็เป็น เรียกว่าอะไรอ่ะราชาคำสาปนะครับผมที่อยู่ในตัวของอ่าอิตาโดริยูจินะครับผมเนื่องจากได้การเกิดการกินนิ้วเข้าไปนั่นเองนะครับผมกินนิ้วสุคุนะเข้าไปนั่นเองเนาะอ่ะก็จะมาเป็นฟอร์มนี้เลยนะครับผมแล้วก็น่าจะมีการแปลงร่างเป็นแบบว่าอีกฟอร์มหนึ่งที่แบบไม่ได้ใส่ชุดเต็มแบบนี้ด้วยนะครับผมแบบว่าไม่ได้ใส่เจ้าตัวท่อนบนอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะก็เรียวเมนสุคุนะนะครับผมตัวนี้น่าจะมาเป็นรังผึ้งนะครับผมสำหรับเรียวเมนสุคุนะนั่นเองเป็นชุดที่ห้านะครับผมที่มาใน Free Fire X Jujutsu Kaisen อันแรกนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีรอบสองเหมือนนารูโตะหรือเปล่าแต่ผมอยากให้มีนะผมอยากให้มีแบบว่าตัวดีตัวร้ายอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เลยและเรียวเมนสุคุนะนี่มันนับว่าเป็นตัวร้ายไหมน่าจะร้ายแหละเนาะนะครับผมนั่นเป็นเป็นปีศาจเนาะเอ้ยมันเป็นราชาคำสาปนะครับผมแล้วก็ นอกจากนี้นะครับผมของฟรีนะครับผมนอกจากจะมีเป็นชุดอิตาโดริยูจินะครับผมก็จะมีตั๋วนะครับผมตั๋วในการจัดเจ้าตัวเรียวเมนสุคุนะที่เป็นรังผึ้งนะครับผมสิบใบด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีตั๋วที่เป็นใช้กับ Token Tower นะครับผมหรือว่าหอคอยโทเค็นนะครับของโกโจด้วยอีกกี่ใบยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ก็จะเป็นของฟรีเหมือนกันแล้วก็จะมีการ์ดให้นะครับผมการ์ด battle นั่นเองนะครับผมที่เวลาเรากดเริ่มเกมไปมันจะขึ้นนั่นเองนะครับผมขึ้นโชว์นั่นเองเนาะเป็นการ์ด battle เหมือนกับการ์ดในชุดตำนานเลยนั่นเองนะครับผมเป็นการ์ดเกี่ยวกับ Free Fire X Jujutsu Kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับผมที่จะมาอัปเดตเจ้าตัวชุดให้ดูกันนะครับผมแล้วก็ เจ้าตัว collab นะครับผมเจ้าตัว collab อย่างเช่นเจ้าตัวดิจิมอนแบบนี้มันก็จะมีขึ้นนะครับผมมันจะมีขึ้นของหลักอ่าเอานี้ดีกว่านะเป็นนารูโตะดีกว่าเนาะเอามันจะมีของหลักนะครับผมเป็นแพ็คชุดแบบนี้นะครับผมห้าชุดก็เป็นตามที่เราได้บอกไปแล้วก็ที่สองตัวนี้นะครับผมก็จะมีห้า skin นะครับเอ้ยมีหก skin นะครับผมสำหรับอ่า Free Fire X Jujutsu Kaisen นะครับมีหก skin แต่ว่ายังไม่ยังไม่บอกออกมาว่ามีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ตัวท่านะครับผมจะมีทั้งหมดหกท่าด้วยกันนะครับผมแล้วก็อื่นๆเนี่ยจะมีถึง ยี่สิบสอง อันเลยนะครับผมไอเทมอื่นๆ คือเยอะมากๆนะครับ ยี่สิบสอง อันนะครับผมน่าจะมีของฟรีด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นที่อัปเดตกันมานะแล้วก็ที่มีหลุดมาเพิ่มนะครับผมก็จะมีเป็นตัวหน้าตาของการกดเข้ากิจกรรมหน้าล็อบบี้นั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็นตัวนี้อ่าเรียวเมนซูคุนะนะครับผมมีทั้งแบบว่าฟอร์มเต็มใส่เสื้อแล้วก็ไม่ใส่นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นกิจกรรมยูจิอิตาโดรินั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีรูปในกิจกรรมของยูจิอิตาโดริมาก็คือรูปนี้นั่นเองนะครับผมเป็นการแบบว่าน่าจะเป็นแบบการสะสมชุดอะไรแบบนี้นั่นเองสำหรับยูจิอิตาโดริที่เป็นชุดฟรีนั่นเองนะครับผมก็คิดยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมแล้วก็คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้พูดถึงการให้ของร้านพามไปนะครับผมก็คือคอมเมนต์เนี่ยต้องไปคอมเมนต์คลิปที่ผมตั้งกติกาไม่ใช่คลิปก่อนหน้านี้นะครับผมก็เลื่อนลงไปอีกคลิปนึงก็เจอแล้วนะครับผมให้ไปคอมเมนต์ในคลิปนั้นแทนนั่นเองคอมเมนต์รหัสผู้ใช้นะครับผม ยู ไอ ดี แล้วก็ของที่อยากได้ประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครชอบก็เหมือนเดิมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วไว้เจอคลิปหน้า บ๊ายบายจุกรู มั่ว